สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้วันที่ หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้วันที่หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยมัดรวมลาวดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่อยนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่อยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ อ่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็มาดูได้อ่ามาดูได้เลยนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมารับแนวทางของเซียนขอนแก่นได้เลยนะครับอ่า เราก็ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่หกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุป อ่า วันที่ห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สรุปหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับอ่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่ะ สรุปผลนะครับหุ้นนอยรวม อ่ะนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ แนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับบน แปดสี่เก้านะครับล่างห้าเก้าวันนี้ลาวสตาร์หลุดไปนะครับอ่ะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับลืมพูดลืมแจ้งไปเลยครับ อ่ะเด่นวิ่งรูดหนึ่ง เด่นวิ่งรูดศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับใครไม่ชอบวิ่งรูดหนึ่งก็ไปวิ่งรูดศูนย์ได้นะครับผม อ่าสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับสำหรับเลขเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าส่วนจับคู่เด่นวิ่งรูดหนึ่งก็คือหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนรองศูนย์ก็ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นๆนะครับ ก็ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนวิ่งรูดศูนย์รองศูนย์นะครับ ก็ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ เอ้ย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลย ลาวสตาร์นะครับ บน แปดสี่เก้า ล่าง ห้าเก้า แปดสี่เก้า ล่าง ห้าเก้า วันนี้ลาวสตาร์แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดไปนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อ เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บนนะครับ เก้าแปดสาม ล่าง ศูนย์เจ็ด ก็เข้าไปที่วิ่งศูนย์นะครับ วิ่งรูดศูนย์นะครับ สำหรับเฉพาะกิจ วิ่งรูดศูนย์นะครับ เจาะไปแล้วก็เซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ ศูนย์เจ็ด นะครับ เฉพาะกิจ ศูนย์เจ็ด นะครับ เฉพาะจิต อ่านะครับผม ก็เข้าไปที่ ศูนย์เจ็ด ตรงๆนะครับ เฉพาะกิจ มานอยรอบ วี ไอ พี นะครับ เอ้ย รอบ รอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษ บนนะครับ สองเก้าสี่ ล่าง สี่สี่ วันนี้พิเศษหลุดไปนะครับ นอยรอบพิเศษหลุดไป ก็มาตามกันต่อนะครับ นอยรอบปกตินะครับ บน เจ็ดสามสาม นะครับ ล่าง ศูนย์สอง ก็เข้าไปที่วิ่งรูดสองนะครับ เข้าไปที่วิ่งรูดสองนะครับ ถ้าวิ่งรูดสองก็จะมา ศูนย์สอง นะครับ เข้าวิ่งรูดสองนะครับ เอ่อ เข้าวิ่งรูดศูนย์นะครับ มา ศูนย์สอง เซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ ศูนย์สาม นะครับ อ่า ข้ามไปเลยนะครับ อ่า มาดูกันต่อนะครับ นอยรอบ วี ไอ พี นะครับ นอยรอบ วี ไอ พี บน เจ็ดเก้าหนึ่ง ล่าง เก้าสี่ ครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง ล่าง เก้าสี่ ก็เข้าไปที่วิ่งหนึ่งนะครับ วี ไอ พี นะครับ เข้าไปที่วิ่งหนึ่ง อ่ะ เจาะคู่ไม่มานะครับ เจาะคู่ จับคู่ไม่มานะครับ เข้า สิบเก้า ประตูนะครับ เก้าหนึ่ง นะครับ วิ่งหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง สิบเก้า ประตูนะครับผม วันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านเลย วันนี้เจาะไม่เข้าเจาะเลยมั่งเจาะเลยมั่งเจาะไม่ถึงมั่งนะครับ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับหุ้นนอยรวมนะครับลาวดาวโจนนะครับผม อ่า ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ อ่า เราก็จะมาตามกันต่อสู้กันต่อนะครับ สู้กันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ วันที่หก เดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูกันต่อ มาตามกันต่อนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่ะ นะครับผมสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ปกตินะครับเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นวิ่งรูด สี่กับสามนะครับจับคู่ชุดเด่นสี่ สาม หนึ่งชุด ส่วนเบิ้ลก็คือสี่ สี่ สาม สามนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนสายวิ่งสายรูดวิ่งสี่วิ่งสามนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งสี่ใครชอบวิ่งสามก็วิ่งสามนะครับแต่เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดสี่นะครับผม อ่าสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับสามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนตัวเจาะ อ่าส่วนตัวเจาะจับคู่นะครับก็ ไปที่ วิ่งรูดสี่นะครับจับคู่ไปที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับแล้วก็ตามมาด้วย สี่ ศูนย์นะครับ ส่วน วิ่งรูดสามนะครับก็จับคู่ไปที่สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็ตามมาด้วย สาม ศูนย์นะครับตามมาด้วยสาม ศูนย์ นะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับผม <coughs> กดติดตามเซียนขอนแก่นไว้นะครับเพื่อได้ที่จะได้รับเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับอย่าลืมนะครับติดตามเซียนขอนแก่นไว้นะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จับคู่ไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเน้นให้นะครับเจาะเน้นๆเลยนะครับสำหรับ วิ่งรูดสี่เน้นสี่นะครับเจาะเน้นๆไปที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่เก้า แล้วก็ตามมาด้วย สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนวิ่งรูดสามนะครับ เจาะเน้นๆไปที่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็ สามศูนย์ นะครับ เน้นสี่คู่หน้านะครับ เน้นสี่คู่หน้า แล้วก็เน้นสี่คู่ท้าย เน้นสี่คู่หน้าและสี่คู่ท้ายสำหรับตรงกลางนะครับ ตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุน อ่ะกันทุนนะครับ ตรงกลาง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อ่าที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับ ท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอใบไม้สระอีนะครับ ทอทหารสระอีนะครับ บี ที นะครับ บี ที นะครับ Channel นะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับ แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับ แคปได้แคปเลยนะครับ บี ที Channel นะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับ จุดแล้วก็ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้นะครับ ก็ อ่า ต้องขอไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ผ่านมาวันที่ ห้า เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ มาลุยกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ หก เดือน สิบ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมานะครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับวันนี้นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางมาดูแนวทางผ่านไปผ่านมานะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่มีขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ หก เดือน สิบ นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันพรุ่งนี้ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านเลยวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ